ทิศเบื้องขวาลูกศิษย์ควรปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์อย่างไร จะเป็น ซีรีส์อยู่ยังอยู่ใน ยี่สิบสองของสิบสี่ ซึ่ง บรรยาย ด้วยทิศหก ซึ่งจะมีสองบทบาทก็คือ บทบาทระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้ให้กับผู้รับ เราจะมีสองบทบาท ซึ่งจะรวมกันแล้วก็จะเป็นสิบสอง ก็ถือว่าใกล้เคียงถ้าหากว่าเราใช้ คลองสิบสี่เนี่ยมันจะออกไปทางการเมืองไปหน่อยก็เลยจะไม่ใช้เนาะ อันนี้ก็จะมา ดูว่า ทิศเบื้องขวาเนี่ยครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์เนี่ยเราในฐานะลูกศิษย์เนี่ย อี พี นี้ใช้ลูกศิษย์ว่าเราควรจะปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์อย่างไร อันดับแรกเราก็ควรจะรู้จักคำว่าครูบาอาจารย์ก่อนครู